Hello สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกหนึ่งคลิปเพราะอะไรจริงๆวันนี้ แป้งบอกว่าโซดามีเซอร์ไพรส์โซดาโซดาก็อะไรวะหรือว่าหลอกให้มาจริงๆจะมาอยู่แล้ว แต่บอกว่าต้องรีบมา ดีใจมากกรี๊ดลั่นร้านแบบห้างแทบแตกแทนแทนแทน ถ้าเกิดคนตามจะรู้ว่ามันญี่ปุ่นที่โซดาชอบได้มาอีกสองห่อจากเพื่อนญี่ปุ่นของพี่โอ๊ตโอ๊ยเรากรี๊ดมากโซดาแบบคลั่งมากขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนที่ส่งมาให้ดูว่ามีได้มีของอันนั้นของอันนี้ใช่ไหมมีหลายอันแล้วโซดาก็จัดมาหลายอันแล้วเดี๋ยวเนี้ย พอดีว่าได้นี้มาจะหม่ำโชว์ให้คนอิจฉาและเผอิญนี่
แอมเอาน้ำมาให้พี่ด้วย
ขอบคุณน้องแฟนคลับจากเกาหลีส่งมาให้เป็นมันของเกาหลีส่งมาให้โซดาบอกว่าลองชิมดูว่าเหมือนกับของที่ พี่โอ๊ตเอามาให้ไหมแต่ว่ามันคือมันคือมันไม่รู้เหมือนไหมเดี๋ยวจะชิมให้ดูแต่คิดว่ามันจะไม่เหมือนตรงที่มันทอด
อ๋อเหลือไว้ให้ด้วย เหลือ
แต่ของอันนี้มันอบเนาะมึงเนาะมันก็จะดีกว่าแล้วก็มีอันนึงอันนี้คือหาซื้อได้ง่ายตามวิลล่าตามพวกท็อปพวกอะไร
อบ
อันนี้ เป็นมันมันคล้ายๆแบบแบบเดียวกันแต่มันเป็นทอดแต่ราคาถูกมากเลยเนาะยี่สิบบาทหาซื้อได้ง่ายๆแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาชิมชิมอันนี้ก่อนเลย <laughs> เพราะว่า สวัสดีจังเราชิมให้ทุกคนรู้ไงเพราะทุกคนก็แบบว่าถ้าเจอแล้วบอกมาก
ดมดิ
อุ๊ยคือแป้งอะชิมแล้วแต่ว่าโซดายังไม่ได้ชิมเปิดมาก็ เอิม
เอ้ย ไม่ชอบ
อย่างที่มึงพูดจริงๆ คือทุกคนคะมันจะออกแบบ หืนๆนิดนึงอะกลิ่นอะเฮ้ยจริงๆว่ะมึง
มันไอ้นี่ไง
แล้วดูสีดิเออไม่
แต่ยังมีเปลือกอยู่นะ
อือหือ ฟันกูจะหัก มันกรอบแข็งนี่หว่า ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยแต่ก็ยังจะมี
อืม
มีมีมีเปลือกแต่ว่ามัน มันเกรียมจนมันจะ
มันแข็งอะแป้งมันแข็งมากเลยอะ
อืม
ที่มึงบอกกูใช่เลย
นี่ไงมัน มัน
มึงอะไม่น่าซื้อน่าจะมัดเอาไว้ให้ชิม มีการบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อ
ก็เดี๋ยวหาว่ากูลำเอียง
เดี๋ยวไปซื้อคือมันเป็นสีที่เกรียมมากเลยแล้วก็กรอบกรอบกระด้างแข็งโป๊กโป๊ก ฟันหัก อือหือแข็งมาก
กูเตือนมึงแล้ว
เฮ้ยมันหนักว่ะมันเหมือนน่าจะแบบว่ามันอมน้ำมันปะวะมันถึงหนักๆอ่ะ
มันมันมันมีมันติดนี่ไงกูจับมาตะกี้เนี่ยชิ้นเล็กๆยังติดมันมือกูอยู่เลย
อืมมันมันมันแล้วมันไม่อร่อยแข็งมาก ไม่ได้อันนี้ไม่ได้มันของนอกหรือของไทยวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เพียแต่คือเออไม่เป็นไร เพราะว่ายี่สิบบาทถ้าแพงเราคงจะเครียด
ของไทยแต่ว่าเป็นมันหวาน
แต่มันจะมีของจากกระบีเนาะของญี่ปุ่นอันนั้นอะยังโซดายังไม่ได้ชิมแต่แพงมากน่าจะประมาณสองสามสี่ร้อยแต่ว่าเดี๋ยวจะลองชิมมาจิ้มของน้องแฟนคลับจากเกาหลีกันเถอะ
มี แพง เอออย่าง
เอออันนี้น่าจะผ่านมึงเพราะว่าดูดีหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวกูมัดใส่ถุงให้
ถ้าผ่านนะแล้วหาซื้อได้ง่ายๆไม่แพงนะเฮ้ยสีสวยแก
ให้ดูสิ
ดูดิ
โอ้ยอันนี้สีผู้ดีมาก
อุ้ย
โอ้ยเอาชิ้นเล็กๆดีไหม
อืมอืมอืมอันนี้ อันนี้ไปทางของเรา
มี
อืมอืมอืม
มี มีเปลือก
อืมอันนี้โออันนี้ไปทางไปทางเรา
อืมอร่อยนะเป็นมันหวาน
อืมอืม เป็นมันหวานเลย อันนี้คล้ายของของที่เพื่อนเพื่อนพี่โอ๊ตเอามาให้เฮ้ยคล้ายเลยว่ะมึงแต่แค่มันมันเว้ย นึกออกไหมเฮ้ยอันนี้คล้ายเว้ยแต่แค่มันอ่ะมันเป็นทอด
มันทอด
มันเหมือนอันเนี้ยมันดีตรงที่มันมันมันอบไง
อืม
อืมแต่อันเนี้ยรสชาติคล้ายคลึงมากโซดาไม่รู้ว่าเท่าไหร่น้องแฟนคลับส่งมา อืมอืม
เอ้ยแต่ก็อร่อย
ใช้ได้เฮ้ยมีราคาไหมวะ
สี สีเหมือนเล นะสีเหมือนเล
อืมอืมอืม
แต่เป็นเวอร์ชั่นมันญี่ปุ่น
อืมเป็นมันหวานเหมือนกันเพียงแต่ว่าจริงๆรสชาติคล้ายกับของ เพื่อนพี่โอ๊ตมากแต่แค่ คือเราอะโซดาชอบตรงที่อันของเพื่อนพี่โอ๊ตอะ มันไม่มันมันอบ เฮ้ยมึงมันมีราคาไหมน้องแฟนคลับเกาหลีเดี๋ยวเดี๋ยวถามราคาไม่รู้เท่าไหร่
ไม่มี
อืมแต่รสชาติดีนะแต่แค่มันมันมันทอด
รสชาติมาโซนเราน่ะ
อืมรสชาติมาทางนี้ เอ้ยดีว่ะถ้าถ้าไม่แพงอ่ะแล้วแล้วของมึงอ่ะกูตอบไม่ได้อ่ะกูซื้อนี่กิน
อืม
มีข่าวแป้งบอกว่า ข่าวดีคือว่าพี่โอ๊ตติดต่อเพื่อนที่จะทำเหมือนว่าจะอยากจะเอามาขายเพราะว่าคนสนใจดูได้ทางว่าเป็นไปได้ว่าจะได้
เนี่ย อันนี้เป็น sweet potato chip เหมือนกัน
อันนี้ไปไกลๆเลยเอาไป
ซึ่ง
ไปทิ้ง
เดี๋ยวกูห่อกับมึงใช่ไหม
ไม่เอานะกูไม่เอากลับบ้าน
อันนี้ก็เป็น sweet potato chip เหมือนกัน
แต่เนี้ยโอเครสชาติขาย
แต่ว่า คนละโลก
แนะนำว่า อันนี้ไปไกลๆทิ้งไปเดี๋ยวนี้เอาไปทิ้งเหม็นหืน
โอ้ย
อันเนี้ย
ทำไมมันเหม็นวะงงอ่ะ
อันเนี้ยไปหาซื้อนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเขาไม่ได้เอามาขายอันเนี้ยค่อนข้างขายแบบที่โซดากินเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่า อันของเพื่อนพี่โอ๊ตอะมันจะไม่มันเลยเพราะมันอบแล้วมันก็จะกรอบละมุนกันหน่อยเนาะ
ใช่มันฟู
อืม มาเดี๋ยวชิม ชิมอันอันที่เด็ด ดีใจมากเลยอะ แม่ของเราอุ้ยของเราสีสวยกว่า นี่อันนี้จะเป็นสี
มันคือมันจริงๆสีมันมันคือมันใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยเอ้ยมึงเอามาเปรียบเทียบดิ นี่แล้วเห็นไหมเปลือกอันนี้จริงจังแฮะอันนี้จะสีอ่อนๆอันนี้จะสี
ขอบขอบ
อืมก้อนนี้น่าจะเป็นถ้าเป็นเป็นลูกๆมันก็จะเหลืองกว่าไง
อืม
มันถึงหวานกว่าไง
ไม่แล้วพอมันอบมันไม่เสียคุณค่าเว้ยใช่ไหม
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมากอร่อยกว่าเพราะว่าอะไรนะ
กว่าปะ
มันกรอบละมุนกว่าหวานกว่า
อืม
แล้วไม่มัน อืมคุณชอบมาก
อืม
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะแต่คล้ายคล้ายแต่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า
แต่มันไม่มันไม่กระด้าง
ใช่อันนี้กรอบละมุน
อืม
เฮ้ยมึงมึงต้องเอาให้ได้นะเว้ยถ้าเกิดว่า พี่โอ๊ตติดต่อขายได้นะรับรองทุกคนอยากให้ฟินมากเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็ไม่อ้วนด้วยมันอบอ่ะโซดาเห็นทุกอันอ่ะทอดดังนั้นอ่ะ อืมอันนี้อร่อยมากยอม อันนี้มันกรอบละมุน
แต่ว่า texture มันต่างกันอันเนี้ยรู้เลยว่ามันมันอบมัน
อืมมันไม่มัน
อืม
อันนี้มันอร่อยเว้ยแต่ว่า เสียเสียตรงที่มันมันดันเป็นทอด อันนั้นไปไกลๆเดี๋ยวนี้เอาไปทิ้ง น่ากลัวมาก
ก็ครั้งแรกที่เปิดมากูตกใจมึงกลิ่นมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย
อืม อันนี้ดี ขอบคุณน้องแฟนคลับนะจ๊ะมา
อืมอันนี้อร่อย
มาบอกคลิปในคลิปด้วยว่าเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า หาซื้ออยากหาซื้อมากินถ้าเกิดของไอ้แป้งหาเอามาขายไม่ได้
แต่ว่ามันเป็นของลอตเต้
เออเป็นของลอตเต้ไม่น่าจะแพงมาก
อืม
แต่อันของไอ้นั่นแพงมาก
จักรบี้สี่จักรบี้รู้สึกจะสี่ห้าร้อยเป็นกล่องแล้วก็
อันนั้นแพงมาก กินไม่ไหว
ข้างในกล่องก็เป็นอันเล็กๆๆๆๆ
อันนั้นน่ะเราคิดว่าน่าจะอร่อยแต่ก็ทอดอยู่ดีอันนี้ดีตรงอกอ่ะเอออันนี้มันดีตรงอกเว้ย
อืม
โอ๊ยตีตลบเอ้ยดีว่ะ เจ็ดนาทีกว่าแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยมันยังเห็นว่ามันมันเป็นมันมัน อยู่เนี่ย
อันนี้สวยมาก
มันยังเห็นว่าเห็นแล้วมึง
เออ ก็มัน
เป็นทอดทอด
มันดูไม่เพียวไงอันนี้มันดูออกแนวแบบธรรมชาติสัตว์อ่ะ
อืมเนี่ย
อันนี้ธรรมชาติมาก ไปติดต่อมาให้ได้คุณคุณเพื่อนฉันดีใจมากฉันจะกลับบ้านแล้วจะเอากลับบ้านแล้ว
ไฟสุดชีวิต
กับคองแฮงแล้วก็พัสตรงพลาสเตอร์ ไปละ นี่ตอนนี้ ที่ร้านนาง มี
อย่าบัง
มีคองแฮงมีอะไรทุกอย่างมาขายแล้วสามารถมาซื้อได้ที่ร้านนะจ๊ะคือทนความเรียกร้องไม่ไหว
ไม่ต้องรอแล้วนะมาเลย
โซดาเอากลับบ้านทุกครั้งไม่เคยไม่เอากลับบ้านนี่ฉันซื้อนะจ๊ะขอโทษ ไปแล้วกับมันฉันกรีดมากฉันดีใจมากขอบพระคุณ
กวักอือหือ
จุ๊บๆถ้าถ้าเป็นไปได้เธอต้องเอามาขายให้ได้แล้วทุกคนจะฟินไปก่อนแล้วบายบายจุ๊บจุ๊บ